หินอ่อนเมืองพราน ตำนานถ้ำกระต่ายทอง เห็ดโคนดองรสดี
ณ ดินแดนที่โอบล้อมด้วยขุนเขาและตำนาน
ธรรมชาติได้ซุกซ่อนขุมทรัพย์ล้ำค่าเอาไว้
ยินดีต้อนรับสู่อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร ดินแดนที่ร่ำลือกันว่า มีเห็ดโคนที่รสชาติดีที่สุดแห่งหนึ่ง
ย้อนรอยตำนาน เมื่อครั้งนายพรานออกสำรวจไพร สายตาของพวกเขาได้พบกับสิ่งอัศจรรย์
กระต่ายป่าที่มีขนสีทองอร่าม
เจ้ากระต่ายแสนไวหายวับเข้าไปในถ้ำแห่งนี้ จนกลายเป็นที่มาของชื่อบ้านพรานกระต่าย ถิ่นฐานของผู้เฝ้ารอ แม้ตำนานผ่านไป แต่สิ่งที่ธรรมชาติมอบให้คือผืนดินอันอุดมสมบูรณ์
ความลับใต้ผืนดิน คือวิถีพึ่งพาระหว่างปลวกและเชื้อรา ดินปนทราย ระบายน้ำดี แร่ธาตุสูง กำเนิดเป็นเห็ดโคนก้านยาว ขาวสะอาด เนื้อแน่น ไม่เปื้อนโคลน รสชาติหวานล้ำลึก เอกลักษณ์หนึ่งเดียว
ของขวัญจากเจ้าป่า ที่ปีหนึ่งมีให้กินแค่หนเดียว
เมื่อสัญญาณแห่งฤดูกาลมาถึง การตามล่าจึงเริ่มขึ้น
ต้องแข่งกับเวลาและใช้สายตาที่เฉียบคม
ความพิถีพิถันคือหัวใจ ต้องค่อยๆ งัดเพื่อรักษารากอันโอชาไว้ให้สมบูรณ์
และนี่คือ ทองคำสีขาวแห่งพรานกระต่าย
ปีนี้เห็ดสวยมาก หวานเจี๊ยบเลยจ้า
รอยยิ้มแห่งความภูมิใจของคนในพื้นที่
ดินทรายที่ล้างออกง่าย เผยเนื้อเห็ดขาวจั๊วะ
เมนูง่ายๆ ที่รสชาติไม่ธรรมดา ต้มยำเห็ดโคน น้ำแกงหวานหอม เนื้อเห็ดกรอบเด้ง หรือจะเก็บรักษาด้วยภูมิปัญญา เห็ดโคนดอง อร่อยข้ามปี
รสชาติแห่งความทรงจำที่ใครได้ชิมต้องติดใจ
อร่อย
พรานกระต่าย ตำนานดินแดนและรสชาติที่รอให้คุณมาสัมผัส